สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็พบกับช่องพิสิทธิ์พาม คือเก่านะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา ส้มงัวนะครับยามมื้อแลงนะครับ มื้อนี้พาเบิ่งงัวผมครับก็ได้คลอดลูกแล้วนะครับ ผมแม่หนึ่งนะครับ มื้อนี้ว่างๆครับมื้อนี้ก็ว่างบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับ ผม ก็เลยปล่อยงัวออกมาเล็มหญ้าเนี่ยครับเพราะว่าบ่ได้ปล่อยมา จะเดือนหนึงแล้วครับเพราะว่าตัดหญ้าครับ กินเฟี้ยงครับ บ่ได้ปล่อยมาเดือนหนึงเลยนะครับงัวก็กินเฟี้ยงกับตัดหญ้ามาให้มือรถ กับบ่จ้อยนะครับงัวก็คือสูตรผมนะครับ ผมที่ผมได้ลงคลิปลงไปนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งเลยนะครับ ผม นี่นะครับงัวน้อยผมนะครับ ผม ลูกเลือดร้อยนะครับ นี่ครับแอปเปิลนะครับตั้งชื่อว่าแอปเปิลเพราะเป็นตัวเมียนะครับ ผมตัวแม่เฮาครับ ผม ถือว่างามครับใช้ได้แข็งแรงครับ งัวแม่นี่ แต่งัวผมตัวนี้มันออกลูกบ่ค่อยให้ลูกตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ให้แต่ตัวแม่เลยครับเห็นไหมครับท้องแทบบ่รูปเลยนะครับ ท้องแทบบ่รูปบ่จ่อยเลยนะครับ ก็กำหนดออกก็พอดีเลยครับสองร้อยเจ็ดสิบห้ามื้อนะครับของผม คือว่าช่วงนี้คือคือมาตรฐานเลยครับ ผมมาตรฐานของงัวเลย ถ้างัวออกจั่งซี้มันจะแข็งแรงนะครับ ออกช่วง สองร้อยเจ็ดสิบมื้อ แข็งแรงดีนะครับ ผมครับ งามอยู่นะครับงัวน้อย ช่วงเป็นโรคเป็นหยังผ่านมาก็ได้ส่ำนี้ก็พอใจแล้วนะครับก็ถือว่าบ่ใหญ่คักก็ พอใจแล้ว ปล่อยมาเล็มหญ้าจักหน่อยครับยามมื้อแลง นี่ครับเขาก็บ่ค่อยงามครับ พี่น้อง เขาก็ถอกแล้วครับ ประมาณกลางเดือนหน้าก็คิดว่าจะได้เกี่ยวแล้วนะครับ นี่ครับ เขาบ่งามครับ ก็เป็น กำลังใจให้คนเลี้ยงงัวคือผมพื้นที่หน่อยๆครับผม ก็ จะอันนี้เนาะ ใกล้ได้ มีเดินมีที่เลี้ยงแล้วครับนะครับ ผมก็มีที่แค่ไร่เดียวนะครับงัวผมก็สิบเอ็ดตัวแล้วครับ มันก็เมียเนี่ยครับเพราะบ่มีที่เลี้ยงเนาะบัดนี้เขาจะมาเกี่ยวเขาก็จะมีที่เลี้ยงนะครับบัดนี้ ก็มีเนี่ยแต่ช่วงแรกๆครับช่วงหน้านี่นะครับ ผม ไปครับไปส้มมึงงัวกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับสวมหญ้าเนี่ยผมก็ปล่อยเลยนะครับปล่อยเขาเลยเพราะว่าผมจะได้เฮ็ดใหม่นะครับ มื้อแดงบางจะได้มาตัดถิ่มครับให้มันเกิดขึ้นใหม่ครับเอาฝุ่นเอาหยังมาใส่ ก็ เอาไว้ให้กินยามแล้งครับ เฮ็ดใหม่เคลียร์ใหม่ครับผมน้ำหัวน้ำหยัง เฮ็ดเป็นระเบียบขึ้นจักหน่อยนะครับ ก็เหลืออีกหลายแม่ครับของผมหนึ่งสองสาม ปีนี้ก็เหลืออีกสามแม่ครับผมอีกประมาณสองเดือนได้อีกสามตัว แม่นี่ก็ทับด้วยครับได้ประมาณสองเดือนนะครับกับอันงัวแม่นี่ ลูกมันหัวจะได้ สี่เดือนสามเดือนกว่านึงครับ สำหรับผู้ใดมีงัวน้อยนะครับผมกับระมัดระวัง หมานะเด้อครับเพราะหมา มันสิกัดงัวน้อยเฮานะครับอันนี้ก็หมาเจ้าของครับ ไล่แหน่อยู่กันนี่ครับนี่ ให้เบิ่งนะครับ กำลังแหนดินเป็น นี่นะครับธรรมศาสตร์ของงัวนะครับผม เขาจะมาแหนดินกินดินนะครับเพื่อจะให้ ฟันเขาโป่งขึ้นนะครับเพื่อจะกินหญ้าได้นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งครับมันจะบ่บ่กินกินแต่นมกับขี้ดินเนี่ยนะครับผมปล่อยมาเห็นดินบ่ได้นะครับมา กินขี้ดินเลยนะครับนะ กัดเพื่อ ฟันเขาจะได้โป่งไวนะครับ สมบูรณ์ดีครับผมออกมามือแรกก็แล่นเลยครับงัวน้อยตัวนี้ ถือว่าแข็งแรงดีมากเลยครับ งัวก็ลูกบ่ใหญ่เลยก็บ่ทำลายระบบของแม่เขานะครับ มาเบิ่งที่แม่เขาเลยครับยังสมบูรณ์เด้อครับออกลูกมาครับนี่ เฮาก็เน้นไปครับอย่าให้มันจ่อยครับ เลี้ยงให้สมบูรณ์นะครับแม่เขาเพื่อเขาจะกลับสัตว์ไว้นะครับ เฮาก็จะได้ปีลูกปีต่อปีนะครับผม ลูกปีต่อปีถ้าเฮาเฮ็ดดี นี่ก็ให้ลูกได้เดือนหนึ่งครับจะเอาหัวอาหารมาทุนจักกระสอบหนึ่ง เพื่อมันกลับสัตว์ไว้ มาครับแม่แทบบ่ลงเลยนะครับ <laughs> เล่นนำหมาน้อยเพิ่นครับ ครับความสุขของคนเลี้ยงงัวนะครับเห็น กำไรขึ้นมาเนี่ยนะครับผมออกมาก็เป็นกำไร ปล่อยเล่มน้ำขังเชียงนาครับบ่ได้ไปเลี้ยงสี่สองเดือนนะครับผม บ่ค่อยมีเวลา แม่นี่ก็ท้องแล้วครับผมได้ประมาณ ผมคิดว่าประมาณหกเดือนแล้วนะครับ แม่ซาโลเล่ของผม นี่นะครับผม ไล่กันหมดเลยนะครับ <coughs> แต่งัวแม่นี่ <coughs> ให้ลูกงามอยู่ครับเห็นไหมครับหาวแล่นดงๆครับสามมือนึงนะครับนะสามสี่มือครับ แล่นหาวดีแข็งแรงดีนะครับ งัวหน่อยมันยังก็เล่ม ในหัวในสวนครับปล่อยใส่เลยครับเพราะว่าจะได้เฮ็ดหัวใหม่ครับผม ผมปล่อยมันกินเลย ครับงัวซุมนี้ก็งัวสี่เดือนนะครับผมกำลังงามสี่ห้าเดือนนะครับ กำลังงามเลย บ่ได้ปล่อยออกมาเลี้ยงโดนครับหญ้าจนยาวครับหญ้านำข้างนี่ มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสปล่อยมาจักหน่อย น้ำซาบางๆนะครับ ครับแม่นี่ก็ท้องแล้วนะครับนี่ตัวนี้ก็ประมาณ ห้าหกเดือนแล้วครับท้องก็เลยไล่เลี่ยกันหมดครับ ครับพ่อก็ บักดำนี่นี่เลยครับผมเนี่ย หญ้างามก็มาเลี้ยมครับ แต่งัวแม่นี่มันเป็นงัวแม่อายุหลายแล้วครับผมมันอยากจ่อยแน่นะครับ แต่มีลูกแล้วนะครับนี่ ท้องแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่น้องไว้พ้อกันคลิปใหม่ อี พี ใหม่ครับผม บางๆมีข่าวสารหยังก็จะมาอัปเดตสู่พี่น้องเบิ่งพี่น้องฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ